เปิดสวนผักบ้านอุ้มสิริยากรที่พอร์ตแลนด์อเมริกา นักแสดงสาวมากความสามารถในยุค 90 นะคะ อุ้มสิริยากรพุกเวศนะคะ หรือตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นสิริยากรมาร์ควอร์ดนะคะ หลังมีครอบครัวแล้วก็ย้ายไปตั้งรกรากที่สหรัฐอเมริกานะคะ ก็ใช้ชีวิตแบบที่เธอออกแบบเองค่ะ เธอก็ได้โพสต์สเตตัสของตัวเองในอินสตาแกรมนะคะว่าเป็นทั้งนักเขียนนักแปล และก็เป็นคุณแม่ที่มีลูกสาวที่น่ารักถึง2คนนะคะ จากภาพอินสตาแกรมนะคะ ก็ได้เห็นว่าเธอใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะทำอาหารกินเอง ปลูกผักสวนครัวนำวัตถุดิบต่างๆ มาประกอบอาหารนะคะ มีไปท่องเที่ยวบ้างกับครอบครัวและกลุ่มเพื่อนๆ เธอก็ได้อวดภาพในอินสตาแกรมนะคะ ผักสวยๆของเธอนะคะ ผลผลิตออกมาดีมากนะคะ ผักหลายๆชนิดเลยนะคะ ที่เธอปลูกดูนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ ผักออกมาดีค่ะ เจ้าตัวต้องรีบโพสต์นะคะผักงามจนไม่ต้องซื้อผักมานานถึง2 เดือนแล้วนะคะ ก็ใครนะคะที่ยังคิดถึงนักแสดงคนนี้อยู่ก็อัปเดตชีวิตของเธอได้นะจากอินสตาแกรมอุ้ม สิริยากรค่ะ